ทำไมทหารทั่วโลกถึงกลัวกระสุนแบบนี้ และกระสุนแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ ซึ่งกระสุนแบบนี้ก็คือกระสุนขนาด 30 มิลลิเมตรนั่นเอง มีการใช้งานในอาวุธหลายประเทศทั่วโลกนะครับ และจะเห็นได้เลยมีการใช้งานทั้งกลุ่มประเทศนาโตและกลุ่มประเทศโซเวียตหรือรัสเซียนั่นเอง อย่างแรกนะครับ กระสุนขนาด 30 มิลลิเมตรเนี่ยนะครับ มีการใช้งานมาตั้งแต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยอาวุธที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คืออาวุธเมาเซอร์ MK 30 มิลลิเมตรของกองทัพเยอรมันนั่นเอง อย่างแรกนะครับอานุภาพของกระสุน 30 มิลลิเมตรเนี่ยมีการทดสอบแล้วว่าสามารถทำการยิงทะลุแผ่นเหล็กคอนกรีตนะครับและเกราะของรถหุ้มเกราะได้สบายๆนั่นเอง จะเห็นได้เลยว่ามีอำนาจในการทำลายล้างที่สูงมาก และถ้าเป็นรถหุ้มเกราะนะครับจะเห็นได้เลยว่าเมื่อทำการยิงเนี่ยมันสามารถทะลุเกราะข้างในได้อย่างสบายๆเรียกได้ว่าถ้ามีคนอยู่ข้างในเนี่ยก็ตุยยกคันนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นรถถังก็สามารถเจาะได้เหมือนกันนะครับ หลายประเทศเนี่ยเลยกลัวกระสุนแบบ 30 มิลลิเมตรมากๆ รถถังยังกระจุยแบบนี้ และที่สำคัญนะครับจะมีกระสุน 30 มิลลิเมตรอีกแบบหนึ่งอย่าง MK44H Bushmaster นะครับที่ยิงกระสุนแบบตั้งโปรแกรมทำลายล้างได้ จะเห็นได้เลยว่าเมื่อทำการยิงแล้วนะครับ มันจะทำการแตกกลางอากาศแบบนี้ทำให้ทหารราบที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายอย่างหนัก เรียกได้ว่าเป็นอีกกระสุนหนึ่งที่ทหารที่อยู่ในรถถังยานเกราะนะครับ และบนคูเลตเนี่ยต้องกลัวมากๆ และจะเห็นได้เลยว่าถ้ายิงใส่กำแพงบังเกอร์นะครับกำแพงกระสอบต่างๆเนี่ยจะกระจุยแบบนี้บังเกอร์ทหารเองก็ไม่เหลือนะครับ ถ้าโดน 30 มิลลิเมตรเนี่ยทำการระดมยิงใส่ เละเลย และกระสุนแบบ 30 มิลลิเมตรยังติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์จู่โจมได้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าถ้าใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีเนี่ยติดตั้งปืนขนาด 30 มิลลิเมตรเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก โดนระดมยิงแบบนี้เละได้เลย และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารหลายประเทศนะครับ หรือทหารทั่วโลกถึงกลัวกระสุนขนาด 30 มิลลิเมตร